5 สิ่งที่แบงก์ชาติไม่ทำแต่เหล่ามิจฉาชีพชอบเอาไปแอบอ้างนะครับ เดี๋ยวนี้มีเหล่ามิจฉาชีพนะครับแอบอ้างสารพัดวิธีนะหนึ่งในนั้นก็คือแอบอ้างเป็นแบงก์ชาติบ้างละเพื่อให้โอนเงินเพื่อให้ทำธุรกรรมเพื่อตรวจสอบนู่นเปิดตรวจสอบนี่นะครับซึ่ง พวกสิ่งเหล่านั้นนะที่พูดมาเป็นการแอบอ้างนะครับแอบอ้าง เพื่อหวังผลประโยชน์นะครับหวังเงินของคุณเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเรามาดู 5 สิ่งที่แบงก์ชาติจะไม่ทำแต่เหล่ามิจฉาชีพมักชอบแอบอ้างเพื่อ เราจะได้รู้ทันมิจฉาชีพนะครับ 1. อายัดบัญชีเงินฝาก ทางแบงก์ชาติไม่ได้ทำหน้าที่ในการอายัดบัญชีเงินฝากของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ ถ้ามีใครโทรมาบอกว่ามาจากแบงก์ชาติจะอายัดเงินฝากของคุณเพราะคุณไปทำธุรกรรมผิดกฎหมายหรือคุณไปโอนเงินหรือคุณเข้าข่ายฟอกเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย วางสายทันทีเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปคุยต่อไม่ต้องไปเชื่อพวกมัน พวกนี้ ทางธนาคารไม่ได้ มีการโทรมาบอกว่าจะอายัดนู่นอายัดนี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีนะ ไม่ต้องกลัวเลย วางโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะพวกนี้มันจะใช้กลมุกและวิธีแล้วก็พยายามอ้างถึงแบงก์ชาตินะครับเพื่อให้ดูน่ากลัวแล้วก็ข่มขู่คุณนะครับเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการก็คือเงินในบัญชีของคุณนั่นเองนะครับ และพวกนี้ มันจะให้บัญชีที่เป็นบัญชีชื่อใครก็ไม่รู้ ไม่ได้บัญชีส่วนกลางส่วนอะไรเงี้ยนะเป็นบัญชีบุคคลเพื่อให้โอนเงินไปตรวจสอบ นะครับไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปสนใจนะครับวางสายได้เลย 2. การอนุมัติหรือรับรองโครงการเงินกู้หรือการลงทุนนะครับอีกมุกหนึ่งที่มักจะใช้กันนะครับ คือในกรณีที่คุณต้องการเงินกู้เงินลงทุน นะครับ พวกนี้ก็จะโทรมาและแอบอ้างว่าจะปล่อยเงินกู้ให้หรือรับรองหรืออนุมัตินะครับวงเงินกู้ที่คุณได้ไปขอยื่นกู้ นะครับกับที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับแต่ก็ต้องมีค่าธรรมเนียมหรือมีการตรวจเช็คตรวจสอบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หาวิธีให้คุณโอนเงินมาเพื่อรับรองหรือปลดล็อกอะไรบางอย่าง นะครับไม่ต้องไปเชื่อเด็ดขาดนะครับ 3. สั่งให้โอนเงินมาเพื่อตรวจสอบบัญชีนะครับมุกเก่าๆมุกเดิมๆคือจะบอกว่าคุณ นะครับ จะบอกว่าตรวจเช็คความผิดปกติในบัญชีคุณนะครับหรือคุณเข้าข่าย โกงนะครับหรือเข้าข่ายฟอกเงิน หรือเข้าข่ายบัญชีผิดกฎหมาย นะครับจับ ใครก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่าคนนี้มีการปลอมแปลง แล้วก็ซักทอดมาถึงคุณนะครับเพื่อให้คุณ เพื่อความบริสุทธิ์ใจของคุณคุณต้องโอนเงินมาที่เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามแอบอ้าง ว่าเป็นนักตรวจสอบบัญชีนะครับโอนเงินมาตรวจสอบบัญชีถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ ถ้าไม่บริสุทธิ์ใจแสดงว่าคุณ มีอะไร เคลือบแฝงอยู่พวกนี้มันจะใช้วิธีการขู่เพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจ นะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปยุ่ง แม้มันจะใช้วิธีการใดๆก็ตาม เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ไม่ได้มีหน้าที่ในการสั่งตรวจสอบบัญชีของคุณ นะครับ 4. การเรียกเก็บค่าธรรมเนียมหรืออนุญาตให้นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย นะครับ เงินตราต่างประเทศหรือโอนเงินค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยนะสามารถบริการได้ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งนะครับ หรือตัวแทนโอนเงินระหว่างประเทศที่ถูกกฎหมายโดยไม่ต้องแจ้งหรือจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับธปท.นะครับไม่ต้องแจ้งหรือจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยใดๆทั้งสิ้น ไอ้พวกที่แอบอ้างว่าต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนู้นธรรมเนียมนี้ เป็นพวกที่ มิจฉาชีพทั้งนั้นแหละนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้โทรหาคุณอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไร 5นะครับแจ้งหนี้บัตรเครดิตเสีย นะครับหรือแจ้งหนี้บัตรเครดิตต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับการเงินพวกมิจฉาชีพก็มักจะชอบอ้างสิ่งที่ใหญ่ๆโตๆนะครับอย่างเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว นะเขาก็จะแจ้งว่าคุณมีหนี้บัตรเครดิต คุณมี บัตรเครดิตที่เพิ่งรูดไปหรือถูกมิจฉาชีพรูดบัตรเครดิตไป เพราะฉะนั้นผมขอข้อมูลส่วนบุคคลของคุณหน่อยเพื่อตรวจเช็คการทำรายการของคุณ เนี่ยพวกนี้มันมักจะ ขู่นะฮะหาเรื่องขู่เพราะเขารู้แล้วว่าไอ้บัตรเครดิตมันเป็นสิ่งที่ทุกคนมี นะครับ อย่างน้อยมีพื้นฐาน1บัตร1ใบ ก็พยายามหาเรื่องสร้างสตอรี่นะครับเพื่อขู่ นะครับเพื่อขู่คุณ เพื่อให้คุณ มอบสิ่งที่เขาต้องการอาจจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลบัตรเครดิต ซึ่งพอมันได้พวกนี้ไปมันก็จะเอาข้อมูลพวกนี้แหละไปรูดไปกด นะครับหรือไปทำธุรกรรมอื่นๆที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเตือนเอาไว้เลยว่า อย่าเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับอย่าไปสนใจ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับไม่ได้มีหน้าที่ทำแบบนั้น เมื่ออ้างถึงธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้าคุณอยากตรวจเช็คสิ่งสำคัญคือ อย่าเพิ่งทำอะไร อย่าเพิ่งโอนเงินให้มิจฉาชีพอย่าเพิ่งเชื่อ ให้โทรไป นะครับโทรไปที่1213ศูนย์คุ้มครองผู้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย อยากจะโทรอยากจะคุย เพื่อสอบถามว่าเขาโทรมาเนี่ยใช่ของจริงของแท้โทรไปได้เลย นะครับคือไม่จำเป็นจะต้องเชื่อสิ่งที่ผมบอกในคลิปนี้ แต่ก่อนทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก่อนทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ ในทุกๆเหตุการณ์แม้กระทั่งธนาคารอ้างเป็นธนาคารไทย อ้างเป็นธนาคารพาณิชย์แห่งไหนก็ตาม สิ่งสำคัญก่อนจะทำอะไรก็ตาม ให้โทรไปตรวจเช็ค นะ อยากจะรู้ว่าของจริงของแท้ ของปลอมหรือเปล่า นะครับของจริงหรือเปล่าเจ้าที่จริงหรือเปล่าโทรไปตรวจเช็คนะกับเจ้าหน้าที่ ธนาคารพาณิชย์แห่งนั้นๆที่อ้างมานะครับเขาก็มีช่องทางของเขาอยู่ แล้วก็โทรไปสอบถามเลยนะว่ามีการโทรแบบนี้มีคนโทรมาแบบเนี้ย จริงหรือเท็จ เพราะ มีข่าวมากมายนะครับเกี่ยวกับมิจฉาชีพ นะครับ ที่ออกมาแล้วสร้างความเสียหายให้กับประชาชนให้กับพวกเราเนี่ยแหละ นะครับ แต่คนก็ยังหลงเชื่ออยู่แม้จะมีข่าวมากมายนะครับที่บอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพเหตุการณ์แบบนี้เป็นมิจฉาชีพ มันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่อ นั่นเพราะว่า มันก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้รู้ ที่ไม่ได้ทราบข่าวเพราะฉะนั้น ผมจึงขอให้คลิปนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์ เป็นการเตือนสตินะครับเตือนพวกคุณ ว่ามิจฉาชีพมาในรูปแบบที่หลากหลายนะครับการมีสติ นะครับการรับรู้ข่าวสาร นะครับและอย่าไปเชื่อ นะครับจนกว่าจะถาม แหล่งที่มาจริงๆอย่าไปเชื่อการอ้างอิงของพวกมิจฉาชีพ นะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ www.bot.or.th นะครับ ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคทางการ ผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยโทรต่อสอบถามได้ที่ 1213 หรือสแกน QR Code นะครับเพื่อสอบถามรายละเอียด